ตลาดไทเขาทำใหม่
ใช่
ดีมากๆเลยเนาะสวยสะอาดน่าเข้ามากเลย อันนี้คล้ายๆเป็นศูนย์อาหาร มาตั้งแต่ตอนเช้าตั้งแต่ตี 5ป๊าด โอ้เขาเจ้าเฮ็ดใหม่แล้วตัวนี่ตลาดไทแหม เอาเด้ออันนี้ก็โรงจอดรถ โอ้เขาเจ้าเฮ็ดสะอาดสะอ้านโอ้น่าเข้ามากเลย จ้ะ อืม ใช้ตลาดสดทางนั้นบ่
เนี่ยอันนี้เป็นตลาดแต่ว่าเป็นโรงอาหาร
อ๋อเป็นโรงอาหาร
แต่ว่า
อืม เป็นโรงอาหาร อืมสะอาดมากเลย น่าเข้าโอ้ไอ้ที่ยายคนนั้นมารีวิวเหรอไม่ไปทางนั้นปะ
ใช่ใช่ใช่
อืมอืม โอ้สะอาดมากเลยหรูหราน่าเห่า
เมื่อก่อนมันมีแต่เนี่ยตอนกลางวันพอร้อนเขาก็จะมีแอร์เนี่ยอันนี้เขาก็จะมีแอร์ให้
เออเมื่อก่อนสกปรกเหม็น ว้าวมีห้องแอร์ด้วย ตลาดไทน่าเข้ามากเลยค่ะ นี่แม่มันจัง
เมื่อก่อนเป็นน้ำเนาะเดินจะเลอะลื่นลื่น
เออเออเนาะเมื่อก่อนเนี่ยสกปรกมาก อืมตอนนี้สะอาดสะอ้าน ป๊าด
อันนี้ผัก
เออเนาะ ตลาดไทโฉมใหม่สะอาดสะอ้านเนาะ เออน่ะ
อันนี้ไฟเท่าไหร่
โอ้ผักสดวิ
5บาทจะ5กำ20อันนั้นกำละ 20ค่ะไป
อันนี้อีหยัง แล้วอันนี้นะ
เอาไปใส่อะไรจะไปใส่แกงเห็ดเหรอแกงเห็ดเผาะเหรอ
แกงไอ้เออ เออแกงใส่เห็ดนั่นเขาเอิ้นหยังเนาะไอ้ผักหวาน
แกงเห็ดเผาะเหรอ
บ่พอดอกมันมีเห็ดอันนั้นบ่ว่า เห็ดบดน่ะนะต้องเห็ดบดส่ำนั้นมันค่อยแซ่บ ไปหาเนาะ อืมงามงามงาม อิหยังอีกล่ะกินกับน่ะ ดูเขาทำใหม่นะตลาดสวยงามมากเลย สวยสะอาดด้วย เนาะ จ้ะ
ขิงไหมคะ ขิงค่ะ
อืม